ป๊าด ผักยาย พื้นที่ผักยายปลูกหมุนเวียนไปทุกปี เบิดปี
หมดปี
ปลูกไปขายในตลาด
ขายในตลาด
ขายแต่ยามใดจักถึง
ขายตลอด
ตีใดไป
ตี ขาย 2 ครึ่ง
ป๊าด ตี 2 ครึ่งจนถึงตี 4
ตี 4 ก็มา
ว่า
บางมื้อกับ คันมันหลายก็
พักผ่อนเนาะยายเนาะ อย่าหักโหมหลาย
คันมันหลายก็ตี 5
ว่าคันเฮาไปขายหลายนะ
เออ คันเอาไปหลายก็ตี 5
ผักงามครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ
สวัสดีจ้า
คุณป้า ขายผัก
ขายผัก
อ้อมพังโคน จ้ะ บ่ได้ขายในหมู่บ้านบ่ยาย
อันหมู่บ้านก็ไปเลาะ ยามมื้อแลงก็ไป
เลาะในหมู่บ้านนี่ก็เลาะอยู่ติ
เลาะ เมื่อย มื้อใดเมื่อยก็บ่ไป
<laughs> แต่ว่าหันไปขายอยู่ในตลาดพังโคนนี่ ยามตลาดเช้า
ตลาดเช้า
ตั้งแต่จักโมงถึงจักโมง
อันตี 2 ครึ่ง
ตี 2 ครึ่งจนถึงตี 4
ตี 4 ตี 5
โอ้
แล้วแต่
ย เบิ่งผักเพิ่นผักกันนะ ผักกันคือยังป้าปลูกนี่ ผักอีหยัง
อันนี้บ่
อันนี้นี่ผักหยังนี่
อันผักกาดน้อยอันน่ะ ผักกาดซอย
ผักกาดซอย
จ้า
ผักกาดซอยคนมักกินบ่ยาย
ก็กินแล้วเนาะ กับลาบกับหยังกิน
กับก้อย กับป่น มันสิออกหินๆ
กับแจ่ว
จักหน่อยบ่
มันสิออกหิน คันมันเนี่ย นั่นหลายมันก็ คันมันใหญ่หลายมันก็จะออกเผ็ดเนาะ
ครับ ครับ
พอดีอ่อน
ปลูกกันแปลงนี่ป้าซื้อมาหลายปานใด
ๆ ปองหนึ่ง
ปองละเท่าใด
ปองละ 50 บาท
ยายคือมีหว่านคือยังทุเที่ยงกันคักแท้ เป็นเซียนแล้วเนาะ
พ่อใหญ่เนาะหว่านให้
เอาวิธีการหว่าน หว่านจังได๋
หว่านไปแล้วแหล้ว
หว่านวืดวืดไปจังซี่
คือเฮาหว่านปุ๋ยหั้นแหล้ว
เอาแล้วคือหว่านได้คักแท้ มึงดู ผมไปลองหว่านไง ลองหว่านปื๊ดไปจังซี่ มันก็จุ่มนะ จุ่ม
หว่าน เฮาหว่านแบมือ
อ๋อ หว่านแบมือ เออ
หว่าน เฮาจะไปกะ เฮากำจังซี่ มันก็จุ่ม
มันจุ่มเข้ามานำหากัน มันผักขึ้นมาเป็นจุ่มจุ่มอยู่ บ่ โอ้ เบิ่งดูเพิ่นหว่านน่ะ เซียนหว่านเด้อนี่ พ่อใหญ่บ่หว่านให้
พ่อใหญ่หว่านให้
เราเป็นเซียนหว่านครับ
เราเฮ็ดแต่น้อยๆ พู้น
อันนี้ก็คือประมาณ 40-50 บาท ปักกันนี่
ปักอันนี้ก็ 50 บาท ปองละ 50 บาท เฮาซื้อมา
คือใส่ปุ๋ย พวกเนี้ยผักก็งามพี่น้อง พูดอะ หว่านกับหว่าน เซียนหว่านเด้นี่ พ่อใหญ่นี่หว่านคักเนาะ อันนี้ก็ปองหนึ่งหว่านคือกัน
ปองหนึ่ง อันนี้ก็
ปองละ 50 บาท
ปองละ 50 บาทคือกัน
ผักกระจ้อนก็ได้
กระจ้อน
สายพันธุ์ผักกระจ้อนนี่ยาย
มันมีสามพันธุ์เด้
เอ้า เป็นจังได๋ เว้าให้ฟังหน่อยผม
อันนี้มันสิเป็นพันธุ์เขียวนี่
อันนี้เขียว
เขียว อันนี้มันเป็นพันธุ์ขาว
เออ มันสิขาวออกต่างกัน
มันบ่เป็นบ่คือกันเด้
รสชาติเป็นจังได
รสชาติก็อันนี้หวาน เพิ่นน่ะ เพิ่นเอาไปขาย เพิ่นว่าหวาน
คันเขียวนี่
ขานหวาน
คันดอกเขียวนี่ โอ้ย อันคันก้านเขียวๆ จังซี่ที่หวานก่อนเนาะ
ก้านเขียวๆ เออ
เพิ่นนี่อยากออกจืดๆ เนาะ
อันนี้มันสิ เออ นั่นล่ะ มันสิบ่จะออกแซ่บปานใดอันนี้ มันสิเป็นอยากฟ้าวๆ
คนก็ต้องนิยมกิน
คนก็นิยม
เขียวๆ เลยนะยายเนาะ
เอาไปขายเขาก็ว่ามันแซ่บ
เวลาเขาไปซื้อเนี่ย เขาสิบอกเขาเจ้าว่าจังได๋
เอา เฮาก็เบิ่งเอา ผักกระจ้อน
กระจ้อนแบบเขียว
มึงแบบเขียว ใบเขียวอ่อน ใบเขียวอ่อน
อ๋อ ต้องบอกว่าใบเขียวอ่อน ถ้าใบขาวมันอยาก
ใบขาว
ผมว่ามันอยาก
มัน มันลำมันนี่สิอยากฟ้าว
แม่นบ่
เอามากินมันสิอยากจืดๆ
เออ แม่นความยาย
อันนี้มันสิตายพร้อมนี่ เฮาหักก็บ่ตาย
แม่นบ่ นี่
อันพันธุ์แบบนี้มันสิอยากตายเด้อ คันเฮาหักนี่
แม่นบ่
มันเปื่อย
คันเพิ่นสีนี่ นั่นล่ะ มันเป็นจังซั่นล่ะ
เบิ่งลำต้นมันใหญ่เด้อนี่ มันสิผิดกันเด้อนี่
เออ แม่น
เบิ่งลำต้นมันนี่
แม่นอยู่ นั่นน่ะ ลำต้นใหญ่เนาะ
เออ ลำต้นมันสิใหญ่
ยายเก็บหลายมื้อแล้วมั้งนี่
โอ้ย หักตลอด คู่มื้อ
<laughs> เออ
คนมาซื้อก็หักให้เขา
หักให้โลดที เวลาเขาไปขาย คือยังในตลาดตอนเช้ายายขายลักษณะแบบว่าขายแม่ค้าเขาเจ้ามา
ขายแม่ค้าบ้านนอกเฮานี่แหละ
แล้วขายจังได๋เวลาแม่ค้ามา
ก็ลักษณะบ้านนอกเฮาก็ขายราคาส่งให้เขา
ราคาส่งแบบใด
สามอัน 50 ให้เขา ราคาส่ง
สามมัด 50
สามมัด เออ 50 เขาก็ราคาส่งให้เขา
ยาย สามมัด 50 บัดนี้เขาเจ้าก็ขายมัดละ 20 บ่
แล้วแต่เขาสิขาย
โอ้ สามมัด 50 บ่มัดละ 20 ด้วยแบบ
เออ มันสิเป็น มันสิเฮาเฮ็ดสามกำหั้นนะ
เออ เออ
สามกำ บัดนี้เฮาไปขายบ้านเฮา เฮาสิขายกำละ 10 ละ 10 เด้อ
ครับ ครับ แต่ว่าในตลาดเนี่ย
ในตลาดเฮาก็เป็นราคาส่ง
แล้วเขาเจ้าสิไปแบ่งเอาก็ตามแล้วเขาเจ้า
ก็แล้วแต่เขาสิขายจังได๋ เฮาขายจังซั่นให้เขา
ประมาณจักต้น คันว่าอันมัดหนึ่งอันยายมัดละ 20
โอ้ย คันมันลำใหญ่ก็สี่ห้าต้นเด้
ว่า
ลำน้อยก็หลายเติบ
ผู้เขาเจ้าเป็นแม่ค้าเขาเจ้าไปแบ่งขายเอา
เออ ก็แล้วแต่เขาสิไปแบ่งขายแล้ว แม่ค้าคือร้านค้า คือร้านค้าบ้านนี่ เขาเจ้าก็
พื้นที่บ้านเฮานี่เป็นบ้านดอนตาล
บ้านดอนตาล
หมู่ใดเฮานี่ยาย
หมู่ 5
หมู่ 5 ตำบลวังโคน อำเภอพังโคน สกลนคร เมื่อหนึ่งอันยายละหมู่ 11 <laughs> ยายที่เราไปขายอยู่ตลาดโต้รุ่งนะ
หมู่ 11
เออ
โอ้ เออ แม่นอยู่ แม่เตาะ แม่เตาะ
ยายเตาะ
แล้วก็รับนำข่อยได้ล่ะ ไป
เออ นั่นแหละ มันคันผักบ่มีก็หมุนเวียนกันไปนะยาย
เออ แล้วก็เอาไปสมกับผักลาว
เออ
แล้วบ่มีอันนึงว่าก็มา
บักถั่วยาย เพิ่นว่าบักถั่วมันเป็นคือยังถั่วพุ่มนี่
บักถั่วคือ
มันหนาวยาย
มันหนาวบ่
หนาว หนาวมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ติ
ยายก็ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งก็เก็บไปเรื่อยๆนะยายเนาะ
เก็บไปเรื่อยๆ หมุนเวียนไปเรื่อย
เออ ผักแล้วละงามครับเบิ่ง พื้นที่มีสองแปลงนี่แม่นบ่ ฝั่งพุ้นพ่อใหญ่เพิ่นจัดการดูแล
เพิ่นดูแลทั้งนั้น
เออ
ก็ดูแลนำกันหั่นล่ะ ยายก็ออกไปจังกี้ หดทางนี้แล้วก็ออกไปทางนั้น
เออ เออ ผักแล้วครับ ผัก อันนี้บอกว่าผักกาดสอยที่ว่าแปลงแรกๆนะยาย
จ้า ผักกาดสอยนะ
โอ้ยสุดนะ ผักกาดสอยครับ
ลกไปเรื่อยๆ
มัด 10 บาทคือกัน คนเขาเจ้าซื้อดีบ่ยาย
ซื้อดีแล้วเขาเจ้าซื้อไปกินกับลาบ
กับลาบกับก้อยมันสิออกหินๆ
มันสิออกหินจักหน่อยเด้อค่ะ มันใหญ่นะมันสิออกหิน เออ ถ้ามันยังน้อยอยู่มันสิพอดีกิน
กันจังซี่ก็หดน้ำเช้าแลงบ่ยาย
หดแต่ยามมื้อเช้าอีกแล้ว
ยายก็ใส่น้ำบาดาลบ่
เด้ น้ำมันบาดาลแล้ว
น้ำอันนี้ น้ำบาดาล เพราะน้ำคลองบ่มีก็ใส่น้ำบาดาลเนาะยายเนาะ
บ่มีคลอง
การดูแลรักษาก็อยู่ประมาณนี้
การดูแลก็
อันน่ะผักเรา
ไปจังซี่แหละ ดูแล
เออ เอาผมเหยียบเลยนะ
เหยียบเลย
เบิ่งผักเราครับ บรรยากาศดีๆ เบิ่งออกกำลังกายไปนำยายแบบนี้
กำลังกายไปนำแล้วผู้เฒ่า
เออ เวลายายไปขายตอนเช้านะ ไปขายตอนเช้า รายได้อย่างขั้นต่ำยายประมาณเท่าไหร่
ไม่ บางมื้อก็คำของหน่อยก็ได้ 500-600
500-600 เป็นเงินเฮาเด้ เพราะว่า
เป็นเงินผักเฮา นั่นแหละ
500-600 ซุมื้อบ่ ไปซุมื้อบ่
ซุมื้อ
500-600 เดือนละหมื่นที่ยั้งไว้
ก็ได้มารายจ่ายในครอบครัวของเฮา เพราะว่าเฮาผู้เฒ่ามันบ่มีรายได้เด้
แน่
เฮาต้องเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดมาจักปีแล้ว แต่เฮ็ดผัก
ห่วย เฮ็ดมาตลอดเด้
แต่น้อยจนใหญ่ ลูกพ่อแม่ก็ปลูกฝังมา
พ่อแม่น่ะพาเฮ็ด พ่อปู่มาอยู่นำปู่ ปู่สิพาเฮ็ด พานั่น ตะกี้ปลูกกะหล่ำ ปลูกกะหล่ำ ปลูกผักกาดดอก
ครับ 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 ก็เลย เฮาก็ได้แนวเรียนรู้มา
เรียนรู้
กะหล่ำนี่
กะหล่ำนี่ใส่ยาหลายเด้ กับผักกาดขาวนี่
ยา กาดแบบห่อนี่ ยาฮอร์โมน ยาเคมีแม่นบ่
ยาฉีด ยา
ยาฉีด ยาฆ่าแมง
ฆ่าบ้ง
คันพวกนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
พวกนี้บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ ใส่แต่ปุ๋ยก็
ปุ๋ยก็แล้ว
แล้ว ใส่เทื่อเดียวเด้นี่
ยายขายก็สบายใจ คนซื้อเขาไปกินก็สบายใจ
คนซื้อก็กิน เฮาก็กินนะนะ
แม่น เฮาก็กินนำ
กะหล่ำนี่ โอ้ย บ่ไหว
เล่นยา
ยานัก ฉีด
คะน้าได้ยายเล่นบ่
คะน้าก็คือกันเด้ บ่ คันบ่ฉีดก็บ่ได้เด้
บางเทื่อนะ ผมเคย แต่สมัยตะกี้ ผมไปซื้อผักคะน้า เอามากินก้านนะ กินก้านนะ
ยังกิน
อ้วก ทั้งอ้วกนะ แสดงว่าฉีดยาเร่งคักเลย
ฉีดเร่ง อันกะละ ประเภทกะหล่ำนี่ เขาสิจี้ใส่หัวมันเลยนี่
จี้ใส่เลย
จี้ใส่หัวมันเลย มันเห็นจังซั่นมันก็บ่ตายได้บ้งนั่น เพราะว่ามันห่อ
อ๋อ มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างใน
มันกัดหัวข้างในพุ้นติ มันก็กินไปเรื่อย
คันเอาบ่ได้ก็คือบ่ได้
เออ
เซาเฮ็ด
เจ้ายายก็เลยเซาเฮ็ด บ่สู้บ่ได้
มันเฮาเฒ่าแล้ว อายุเนี่ย เฮาสิมาเล่นยาแล้วมันบ่ได้เด้
เฮาสุขภาพนำ
สุขภาพมันก็ เฮาก็
ซึมเข้าไปจักหน่อย
มันเป็นสารตกค้างเด้
กับพ่อใหญ่นี่บ่ เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกันแล้วพ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่ก็ดูเฮ็ดคือกันเรา
เราเฮ็ดนำกันกับพ่อแล้วเนาะ พ่อแล้วก็เฮ็ด พาเฮ็ด
เออ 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 นี่แหละ
ก็พากันเฮ็ดกันทำไปจังซี่
เออ มาอยู่ความสุขนะยาย เป็นการออกกำลังกายไปนำ
เออ พามาอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่
เออ ก็พาเฮ็ด เฮ็ดไป
พาเฮ็ดก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดนาไปนำมาแล้ว
ผักกระจ้อนยาย
ผักกระจ้อน
กระจ้อนนี่ปานใดมันสิไว
เอา
คือจังประมาณโดนปานใด
ก็ให้โดนอยู่ได้
หลังจากที่เฮาเก็บผลผลิตนะ
ได้โดนอยู่ได้นี่ แต่โดนแล้วได้นี่ ครึ่งเดือนแล้วนี่
บ่
อันอยู่นาน่ะเป็นเดือนแล้ว
เป็นหลายหลายโดนเติบติ
หลายโดนเด้อ โดน
ยายครับผม ยายย่างมาเบิ่งเพิ่นผีเบิ่ง มาเบิ่งผักอันนี้
<laughs> เบิ่งบักถั่วบ่
เออ เครื่องเราหลายเครื่องเลย ใส่เครื่องดูดปั๊ม
เอ้ย มา อยู่นาก็ตัวหนึ่ง รถไถ
บักถั่วสายพันธุ์หยัง
จักบักถั่วสายพันธุ์หยังแล้วมันเป็นอันของอัน
มันก็เป็น
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง เออ ลำน้ำพองหั่นล่ะ เออ แต่ว่ามันหนาว อากาศเย็นมันละขึ้นแบบเป็นภูมิ ช่วงภูมิจักหน่อย
ช่วงภูมิ แต่ว่าเป็นหมาก แต่เป็นหมากแต่ดินขึ้นเนาะนี่
เป็นหมากอยู่ นั่นหมากก็สอยอยู่
ดก
บักถั่วยามนี่มันจะราคาขึ้นมาจักหน่อยอยู่เด้
จ้ะ
บักถั่วมันแพงอยู่ เพราะว่าหน้าหนาวนี่มันสิอายุการ ผลผลิตมันสิยาวจักหน่อย มันหนาว เกิดจากหนาว ฮะ นี่แหละผักกาดสร้อยเนาะ
กาดสร้อย
ผักกาดสร้อยก็ใหญ่แล้วนี่
ใหญ่แล้ว หลกคู่มื้อแล้วนี่
พอกินแล้วนี่ยาย
หลกไปคู่มื้อ
หลกซุมื้อ
หลกคู่มื้อ
คือยังผักกาดสร้อยยายไปขายมัดเท่าใด
มัดละ 10
เฮาส่งให้แม่ค้าหลายปานใด
ส่งให้แม่ค้าก็ 3 กำ
3 กำ 20
เออ
เออ เขาเจ้าก็ไปขายได้ 10 บาท
ไปขายละ 10
ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เฮาต้องอาศัยเขาเจ้านำยาย
ใช่
อาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าบ่มีแม่ค้าคนกลางที่เขาเจ้ามาซื้อ เฮาก็อยู่บ่ได้
เออ
คันเฮาไปขายเองเฮาก็เมื่อย
เมื่อย เฮาก็ต้อง
แล้วตอนนี้ก็ไปตั้งตี 2 นี่ก็ห่วย
มาบ่ได้นอนแล้วก็เงิน
บ่
บ่ได้นอน
ยายบ่ได้นอนบ่ นอนพักผ่อนแน่ <laughs> พักผ่อนแล้ว เออ อย่างไรแนว
เฮ็ด
ตื่นแต่ตี 2 ติด
ตื่นตี 2
เป็นนิสัยแล้ว
ติดนิสัยแล้ว จน
คันถึงเวลานี่ก็ตื่นโลด
ชินแล้ว
เออ บักตี 2 นี่ตื่นปึ้งขึ้นมาโลดติ
ตื่นแล้ว ฮู้เมื่อนะ ปลุกนาฬิกาปลุกไว้ ตั้งนาฬิกาไว้
ไปกับพ่อใหญ่ไปส่ง
พ่อใหญ่ก็ไปส่ง
ผมสังเกตอยู่เวลาตอนดึกๆ ผม บางเทื่อผมตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะ ได้ยินเสียงสามล้อเพิ่นนี่แม่
เออ สามล้อ
โอ้ ตี 2 ครึ่งไปแล้ว เออ
ก็เฮาก็ไปทางอันนี้เนาะ ไปทางหลังโรงเรียนเด็กนี่ก็ ครับ ก็ย้านๆ อยู่เด้อ คันไปผู้เดียว
เออ
เพราะว่ามันบ่มีไฟเนาะ
เออ มันมืด
ตรงข้างปราสาทนั้นบ่มีไฟเด้
เออ เฮาบ่มีไฟ เฮาก็ต้องไปพ่อใหญ่เพิ่นไปส่ง
พ่อใหญ่ไป
บางเทื่อข้อยสิไปเองดอกว่าติ
บางเทื่อก็ไปเอง คันเราบ่มีแฮงก็ไปเอง
เออ
คันเฮาไปเอง เฮาก็ไปทางพุ้น
ครับ
ทางวัดพุ้น
ผักบุ้งเวงไหนยาย โดนมาแล้วนั่น
ผักบุ้งก็บ่โดน 25 มื้อ
25 มื้อ ก็ได้ขายแล้วติ
ได้ขายล่ะ
ขายจังใด๋ซั่นผักบุ้ง
ขายบุ้งก็มื้อเช้านี่ก็ขายโลละ 30 บาท
เอาขายเป็นโล
ขายเป็นโล เป็นโคน เป็นกำ
โคน คือยังซื้อมาถุงหนึ่งได้ประมาณจักโลยาย
นี่บ่ ห่วย
100 กว่านะ
คันมันสมบูรณ์มันก็ได้หลายอยู่เด้
บ่
ผู้เหลียว
หมายถึงว่ากิโลหนึ่งนะ อันที่เฮาซื้อมาโลละ 170 180 นะ
170 ซื้อมามื้อเช้านี่
ตาหยังยายถามแหน่
ห่วย จะมันตาหยังผักบุ้งนี่ เพราะว่ามันออก
ผักบุ้ง เขาเอิ้นผักบุ้งหยัง ผักบุ้งหยัง
บุ้งจีน
เฮาไปซื้อรถผักบุ้งจีน
ที่จีน เออ มันสิเป็น
เออ คนเขาเจ้าจะมากินผักบุ้งจีน มันสิก้านเป็น
ร้านอาหาร
ร้านอาหารพวกเฮ็ดแจ่วฮ้อน
เขาเจ้าไปเฮ็ดแจ่วฮ้อน เนื้อย่าง ก๋วยเตี๋ยว
นั่นล่ะ เบิ่งบักถั่วงามอยู่นี่ ถั่วก็งาม ปึ้งปังขึ้นมาก็ได้ขายนับ
มันอันก็สิบ่ปลูกหลายนะ มันเฮ็ดค้าง มันเมื่อยเฮ็ดค้าง
<laughs> เดี๋ยวนี้ค้างอันนี้แหละ อันผักหว่านไปเลยเนาะ
โอ้ย หว่านไป อันนั้นสวนใต้น่ะเต็มนั่น
บ่
เต็ม เมื่อยบ่ไหว
ฝั่งทางล่างเนี่ยก็ปลูกไปยังไง ปลูก มันต่ำบ่ยังไง มัน
บ่แม่น มันเป็นโนนนะอยู่หั่นนะ เป็นโนน
บ่
โนน ยามฝนเฮ็ดได้นะ
ยายปลูกเบิดปีบ่
ปลูกหมดปีแล้ว
คืออยู่ในแปลงนี่ แปลงนี่ปลูกเบิดปีเลย
หมดปีอยู่นี่
การหมุนเวียนปลูกยายได้แก้ปัญหาหรือว่า
แก้ปัญหาได้ก็
หมายถึงว่าเวลาเฮาสิปลูกนะ เวลาเฮาสิปลูกใหม่นี่ เฮาได้เอาสะ เอาพวกอันปูนขาวปูนหยังหว่านบ่
หว่านอยู่
ปูนขาวนะ
ปูนขาวฆ่าเชื้อซะก่อน
เอาหว่านก่อน
หว่านก่อน
หว่านในเวลาตีแปลงแล้วตากแดดไว้ โดนปานใดตากแดดไว้
เอาก็บ่โดน หว่านไปแล้วก็ตอนแลงก็มาอันหว่าน หว่านผัก
ก็หว่าน
หว่านเม็ดมัน
หว่านเม็ดมันติ
จ้า
หว่านไว้แล้วก็เฮาก็เอาใส่อันปุ๋ยคอกเฮาบ่ได้ใส่อยู่นั่นบ่ยาย ใส่แกลบบ่ยายเนี่ย
ใส่แกลบ เอาแกลบปกเอา
แกลบปกเอาติ เบิ่งผักลาวพุ้นน่ะ โอ้ย มาพี้ยาย <laughs> สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้ ผมจะบ่กวน ยายขอบคุณหลายๆ
จ้า
ไปเบิ่ง เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่ง
จ้า จ้า
พี่น้องป้องปายถามอยู่ ยายเป็นดาราแล้วบ่สิ
<laughs>
ดาราปลูกผัก
ปลูกผักเนาะ
สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจนะยายเด้อ
จ้า
อยู่ดีมีแฮง
จ้า
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วผัก ก็ซื้อแน่ก็ให้เขากินแน่ไป
มาสวนโลดติ สุดยอด
มาสวน มาซื้ออยู่สวนมันก็ได้หลาย
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สุดยอดจริงๆครับ ปลูกผักมีรายได้วันละ 500 เยี่ยม